ส่วนตอนนี้ไปดูเรื่องของราคาน้ำมันกันบ้างนะคะ ทิศทางจะเป็นยังไงนะคะ คุยกับคุณณัฐพล นพรัตนวงศ์นะคะ ฝ่ายวิเคราะห์และวางแผนจากบริษัทไทยออยล์จำกัดมหาชนค่ะ สวัสดีค่ะ คุณณัฐพลคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณนันทนาคุณอรดาครับ
ค่ะ
ค่ะ ดูท่าทางราคาน้ำมันดิบนี่ปรับขึ้นมาบ้างแล้วใช่ไหมคะคุณณัฐพลคะเกิดจากสาเหตุอะไรคะ
ครับใช่ครับก็ปรับเพิ่มขึ้นมาพอสมควรนะครับตัว ดับเบิลยู ที ไอ ที่สหรัฐก็ขึ้นมา ยี่สิบสี่ เซนต์นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ขณะที่เบรนท์ฝั่งลอนดอนก็ขึ้นมา หกสิบสอง เซนต์นะครับ
อืม
อืม
ปัจจัยหลักก็เข้ามาอยู่สองประเด็นด้วยกันนะครับตัวแรกนี่จะเป็นทางด้านของฝั่งสหรัฐ ที่ในช่วงนี้ก็มีสภาพอากาศที่หนาวเย็นสุดในรอบ ยี่สิบ ปีนะครับ
ค่ะ
ก็เลยทำให้โรงกลั่นหลายโรงในทั้งสหรัฐเองแล้วก็แคนาดาเนี่ยต้องปิดตัวลงชั่วคราวนะครับแล้วก็มีปัญหาต่อการผลิตน้ำมันเบนซินพอสมควรนะครับก็เลยทำให้ตลาดน้ำมันในสหรัฐเนี่ยค่อนข้างตึงตัวขึ้นนะครับ
ค่ะ
อีกประเด็นหนึ่งก็เป็นทางด้านของลิเบียนะครับที่ตลาดยังคงกังวลอยู่นะครับแม้ว่าช่วงต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยมีการเจรจาระหว่างรัฐบาลแล้วก็ผู้ประท้วงไปได้ดีขึ้นแต่ว่าในช่วง
อืม
วันสองวันที่ผ่านมาก็มีสถานการณ์ขึ้นใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็มีทางด้านของกองทัพเรือของลิเบียก็ยังมีการยิงเรือขนส่งน้ำมันที่จะเข้ามารับน้ำมันดิบอย่างผิดกฎหมายอยู่นะครับซึ่งตัวนี้ก็เชื่อว่าน่าจะเป็นประเด็นทำให้ราคาน้ำมันดิบเนี่ยไม่ลดลงมากนะครับ
อืมค่ะ ตอนนี้กรอบของสัปดาห์นี้เนี่ยไทยออยล์ประเมินบ้างเอ่อยังไงบ้างคะคุณณัฐพลว่าราคาน้ำมันจะเคลื่อนไหวยังไง
ครับ
เพราะว่าสัปดาห์ก่อนเนี่ยจะเอ่อก็ลงมาค่อนข้างที่จะเยอะอะค่ะ
ครับใช่ครับก็สัปดาห์ก่อนที่ขึ้นไปแตะแนวต้านหลักๆนะครับเราก็มองว่าสัปดาห์นี้ที่ลดลงมาพอสมควรเนี่ยก็คาดว่าไม่น่าจะลดลงไปจากนี้อีกมากนักนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ตัว ดับเบิลยู ที ไอ กรอบเรายังคงอยู่ที่ เก้าสิบสองถึงเก้าสิบแปด นะครับ ส่วน Brent ก็เชื่อว่าจะอยู่ หนึ่งร้อยสี่ถึงหนึ่งร้อยสิบ เหรียญครับ
ค่ะเอ๊ะ
อืมค่ะ
ถ้ามาดูสัปดาห์นี้ตัวเลขทางเศรษฐกิจสำคัญสำคัญก็มีหลายวาระเหมือนกันนะคะ Non Farm Payroll ก็เป็นสิ่งที่หลายคนจับตา แล้วก็ยังมีเรื่องของเฟดอีกนะคะ คุณณัฐพล ปัจจัยทางเศรษฐกิจกับน้ำมันตอนนี้เนี่ยมีน้ำหนักแค่ไหนต่อราคาคะ
ครับก็ในส่วนของเศรษฐกิจนะครับก็ตลาดก็จับตาในฝั่งของสหรัฐนะครับโดยเฉพาะตัวของ Non-Farm Payroll แล้วก็ท่าทีของทางด้านเฟดที่เกิดถ้าเกิดอัตราการว่างงานสหรัฐออกมาได้ดีขึ้นอย่างต่อเนื่องก็เชื่อว่าอาจจะมีการปรับลดในส่วนของ คิว อี ลงไปอีกนะครับ ซึ่งก็อาจจะส่งผลกระทบต่อตลาดน้ำมันพอสมควรนะครับแต่ว่าช่วงสั้นเชื่อว่าปัจจัยทางด้านของอุปทานน้ำมันดิบน่าจะส่งผลต่อตลาดมากกว่าครับ
อืม
อืมค่ะส่วนราคาน้ำมันในบ้านเราล่ะคะถ้าเกิดดูจากเอ่อสำเร็จรูปสิงคโปร์เป็นยังไงบ้างคะ
ครับในส่วนของสำเร็จรูปสิงคโปร์นะครับก็ยังค่อนข้างทรงๆนะครับเบนซินเมื่อวานนี้ก็ปรับเพิ่มขึ้นเล็กน้อยประมาณสิบกว่าเซนต์เท่านั้นเองแล้วก็ดีเซลก็ขึ้นประมาณสี่สิบเซนต์นะครับก็เชื่อว่าราคาน่าจะทรงตัวได้นะครับ ส่วนของกลุ่มเบนซินนะครับ ตอนนี้ค่าการตลาดในบ้านเราก็อยู่ประมาณบาทแปดสิบถึงบาทเก้าสิบนะครับ ก็
ค่ะ
อาจจะมีโอกาสนะครับที่อาจจะปรับลดลงนะครับ ขณะที่ดีเซลตอนนี้ค่าการตลาดก็อยู่ประมาณบาทเจ็ดสิบหลังจากที่มีการปรับลดในส่วนของการชดเชยเข้ากองทุนไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
อืม ค่ะ ได้ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ คุณณัฐพลคะ
ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะนะ
สวัสดีค่ะก็หลายวาระนะคะสำหรับตัวเลขทางเศรษฐกิจ
ค่ะ
เพราะว่า non farm payroll เนี่ยหรือว่าตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรก็จะมีในวันศุกร์นี้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็คืนนี้เห็นบอกว่าจะมีรายงานประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี
ใช่
ซึ่งก็จับตาดูกันอยู่นะคะว่าจะมีการพูดคุยเกี่ยวกับเรื่อง คิว อี ยังไงตลาดทองนี่มีการย่อตัวลงมาล่วงหน้าแล้ว
ค่ะ
เพราะว่ากลัวว่าเฟดเนี่ยจะมีการลดคิวอี
อ่า ลดคิว
ลงมากกว่านี้อีก
อี ใช่ มีประธานเฟดบางสาขาเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ที่ออกมาพูดว่า คิว อี จะยุติภายในปีนี้นะคะ
อืม
พอออกมาพูดแบบนี้แน่นอนนะคะ ส่งผลต่อเรื่องของราคาสินทรัพย์ต่างๆทั่วโลกด้วย
ค่ะ
ส่วนเงินบาทในบ้านเรานะคะ รายงานเช้าวันนี้สักหน่อยนะคะ อยู่ที่ สามสิบสาม บาทนะคะ เจ็ด สตางค์ถึง
ค่ะ
สามสิบสาม บาท เก้า สตางค์ต่อ หนึ่ง ดอลลาร์สหรัฐ เป็นการปรับแข็งค่าขึ้นเล็กน้อยนะคะ หลังจากที่เมื่อวานนี้เนี่ยไปปิดอ่อนค่ากว่านี้ สามสิบสาม บาท สิบสอง สตางค์ถึง สามสิบสาม บาท สิบสาม สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐ
ค่ะ
ก็เหมือนที่คุณออดาบอกเมื่อสักครู่ คือรอดูการเปิดเผยรายงานเศรษฐกิจของเฟดในค่ำคืนวันนี้ด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ แต่ตอนนี้ก็มีบางเสียงออกมานะคะว่าไม่มั่นใจว่าเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยจะฟื้นตัวได้ดีขนาดนั้น
อืม
อาจจะเป็นช่วงชั่วคราว แต่ว่าหลังจากนี้เนี่ยอาจจะมีการเทขายสินทรัพย์บางส่วนออกมาด้วย
ค่ะ
ก็อาจจะเป็นตัวฉุดทำให้เศรษฐกิจสหรัฐออกมาไม่ดี
อืม
เพราะฉะนั้นตอนนี้เสียงวิพากษ์วิจารณ์ค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกัน
ค่ะ
แล้วก็เดือนนี้เป็นเดือนแรกด้วยที่เฟดลด
ใช่
คิว อี ก็คงจะต้องจับตาดูนะคะคุณผู้ชมครับผลที่จะกระทบต่อตลาดเงินแล้วก็ตลาดทุน
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ที่แน่ๆช่วงท้ายรายการวันนี้มีเรื่องของทองคำ
ใช่ค่ะ เราตรวจสอบราคาทองคำกันหลังจากที่ปรับตัวลงไปก่อนหน้านี้ในสัปดาห์ในช่วงที่ผ่านมาเริ่มมีการขยับขึ้นมาบ้างนะคะ
ค่ะ
แต่ว่ายังไม่ผ่าน หนึ่งพันสามร้อย เหรียญนะคะเดี๋ยวจะได้คุยกันในช่วงท้ายรายการด้วย
ใช่ค่ะ
ตอนนี้พักกันก่อนครู่เดียวนะคะ ช่วงหน้ากลับมาดูประเด็นเศรษฐกิจในบ้านเราแล้วก็ต่างประเทศค่ะ